มีคนจำนวนมากในวัยทำงาน ตื่นเช้าขึ้นมาพร้อมคำถามเดิมๆ ฉันเก่งอะไรจริง ๆ ฉันเหมาะกับอะไร ฉันกำลังเดินถูกทางหรือเปล่า ทำไมคนอื่นดูรู้จักตัวเองเร็วจัง แล้วทำไมฉันยังรู้สึกสับสนอยู่เลย หลายคนทำงานมาหลายปี มีหน้าที่ มีรายได้ มีชีวิตที่ดูปกติ แต่ลึกๆแล้ว กลับรู้สึกว่าเหมือนยังไม่รู้จักตัวเองจริงๆ บางคนเปลี่ยนงานไปเรื่อย หวังว่าจะเจอสิ่งที่ใช่ บางคนเรียนเพิ่มหลายอย่าง หวังว่าสักวันจะรู้ว่าชอบอะไร บางคนดูคลิปพัฒนาตัวเองนับไม่ถ้วน แต่สุดท้ายก็ยังถามคำเดิม แล้วฉันเป็นใครกันแน่ ความรู้สึกนี้เป็นเรื่องปกติมากในวัยทำงาน โดยเฉพาะช่วงอายุ 22-35 ช่วงที่เรากำลังพยายามสร้างตัว สร้างอนาคต สร้างตัวตน แต่ยิ่งพยายามค้นหามากเท่าไหร่ บางคนกลับยิ่งรู้สึกสับสนมากขึ้น ยิ่งเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ยิ่งรู้สึกว่าทำไมฉันดูไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่าง แล้วสุดท้ายหลายคนก็เริ่มสรุปกับตัวเองว่า ฉันคงไม่เก่งพอ ฉันคงยังไม่เจอทางของตัวเอง ฉันคงไม่มีอะไรพิเศษเหมือนคนอื่น วันนี้ผมอยากบอกคุณอย่างหนึ่งก่อน ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้แปลว่าคุณด้อยค่า ไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีตัวตน และไม่ได้แปลว่าคุณกำลังหลงทาง มันแค่แปลว่า คุณกำลังใช้วิธีค้นหาตัวเอง ในแบบที่อาจยังไม่ตรงจุดเท่านั้นเอง ปัญหาที่คนส่วนใหญ่เจอ ไม่ได้อยู่ที่ว่าไม่รู้จักตัวเอง แต่อยู่ที่ว่าเราเข้าใจความหมายของคำว่าการค้นพบตัวเองผิดมาตลอด สังคมทำให้เราเชื่อว่าการค้นพบตัวเองคือการนั่งคิด การหาคำตอบในหัว การวิเคราะห์ตัวเอง การพยายามนึกให้ออกว่า ฉันชอบอะไรที่สุด ฉันเกิดมาเพื่ออะไร แต่ในชีวิตจริง ตัวตนของคนเราไม่ได้ถูกค้นพบด้วยการนั่งคิด มันถูกค้นพบด้วยการลงมือทำ ขอให้ผมพูดประโยคสำคัญหนึ่งประโยคให้ชัด ตัวตนไม่ได้ถูกค้นพบ แต่ถูกสร้างขึ้นจากการกระทำซ้ำๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเองชอบออกกำลังกายไหม คุณจะรู้ได้จากการคิด หรือจากการลองออกจริงๆ ถ้าคุณอยากรู้ว่าชอบเขียนไหม คุณจะรู้ได้จากการจินตนาการ หรือจากการนั่งเขียนจริง คำตอบชัดมาก แต่คนส่วนใหญ่กลับทำตรงข้าม เราอยากรู้จักตัวเอง โดยที่ยังไม่ยอมให้ตัวเองได้ลงมือทำมากพอ เราพยายามหาคำตอบล่วงหน้าก่อนจะมีประสบการณ์จริง และเมื่อคำตอบไม่มา เราก็เริ่มคิดว่า ฉันคงไม่มีอะไรโดดเด่นจริง ๆ นี่แหละครับ คือความเข้าใจผิดใหญ่ที่สุดเรื่องการค้นหาตัวเอง ถ้าอย่างนั้น เราควรค้นหาตัวเองยังไงให้ถูกวิธี คำตอบง่ายกว่าที่คิดมาก ไม่ใช่การคิดให้เยอะขึ้น แต่คือการทำให้มากขึ้นอย่างมีระบบ ผมอยากให้คุณมองชีวิตเหมือนห้องทดลอง หน้าที่ของคุณไม่ใช่ คิดให้รู้ว่าตัวเองเป็นใคร แต่คือ ทดลองทำแล้วสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆ ขั้นตอนมีแค่ 3 อย่าง อย่างแรก ทดลอง ลองทำสิ่งที่สนใจ ลองทักษะใหม่ ลองกิจกรรมที่เคยอยากทำ อย่างที่ 2 สังเกต ทำแล้วรู้สึกยังไง พลังงานเพิ่มหรือลด รู้สึกเป็นธรรมชาติหรือฝืน อย่างที่ 3 คัดเลือก สิ่งไหนทำแล้วอยากทำต่อ สิ่งไหนทำแล้วหมดแรง แล้วตัวตนของคุณ จะค่อยๆ ชัดขึ้นเอง สิ่งมีค่าที่สุดของตัวคุณ ไม่ใช่ความเก่ง ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือ ความสามารถในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะต่อให้คุณยังไม่รู้ว่าชอบอะไร ถ้าคุณมีนิสัยของการลงมือทำต่อเนื่องคำตอบเรื่องตัวตน จะปรากฏขึ้นเองเสมอ คุณอาจยังไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นใคร แต่สิ่งที่เริ่มทำได้วันนี้คือ เป็นคนที่ลงมือทำต่อเนื่อง ตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหา แต่คือสิ่งที่คุณค่อยๆ สร้างขึ้นมาผ่านการกระทำเล็กๆ ในแต่ละวัน ผมอยากให้คุณเริ่มจากก้าวเล็กมากๆ เลือกหนึ่งสิ่ง ที่คุณอยากลองทำวันละ 15 นาทีเท่านั้น ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเก่ง ขอแค่ทำ บันทึกสั้นๆ ทุกวัน วันนี้ทำอะไร รู้สึกยังไง อยากทำต่อไหม ครบ 7 วัน ถามตัวเองคำถามเดียว ฉันเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นไหม แค่นี้พอคุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้น เพราะคุณเริ่มลงมือทำ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ให้ต่อเนื่อง แล้ววันหนึ่ง คุณจะหันกลับมาเห็นว่าสิ่งมีค่าที่สุดที่คุณค้นพบ ไม่ใช่แค่ตัวตนของคุณ แต่คือเวอร์ชั่นของตัวคุณที่กล้าลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และนั่นแหละคือการค้นพบสิ่งมีค่า ที่เรียกว่าตัวเองอย่างแท้จริง